ใครที่กำลังมองหาร้านขายไนโตราคาถูก ผมแนะนำร้านนี้เลย KAKAHO Shop ร้านนี้ก็จะมีไนโตขายราคาถูกราคาเพียง ห้าสิบ บาทเท่านั้น และที่สำคัญยังมีเกม จี ที เอ แท้ขายอีกด้วยสำหรับชาว FiveM ราคาไม่ถึง หนึ่งร้อย บาท ราคาเพียง หกสิบเก้า บาท และยังมีของขายต่างๆ อีกมากมายอีกด้วยทั้งเกม Red Dead ทู TikTok Netflix หรือว่าจะเป็น YouTube Premium ร้านนี้ก็ยังมีขายอีกด้วย ของขายว่าเยอะแล้วใช่ไหมแต่ของแจกเยอะกว่าแน่นอน มีทั้ง ReShade ถนน boost เอ พี เอส สคริปต์ไมค์แล้วก็ของต่างๆอีกมากมายที่ยังไม่ได้ลงนะครับ และที่สำคัญใครที่กำลังอยากจะซื้อของนะครับ ให้ทุกคนทักมาได้ที่ดิสนี้ได้เลยนะครับ พร้อมตอบตลอด ยี่สิบสี่ทับเจ็ด เอ้ย อันนั้นไม่ใช่นะครับ อันนั้นก็เวอร์เกินไปนะ แต่ว่าตอบไว้แน่นอน นึกถึงไนโต นึกถึง KAKAHO Shop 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 Shop
โอเคครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง KAKAHO นะครับ และวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการซื้อเกม gtav ที่สามารถเล่น FiveM ได้ และยังเป็นเกมแท้อีกด้วยนะครับ ก็จะมาบอกวิธีกันนะว่าซื้อยังไงให้มันได้ราคาที่โคตรถูกเลยนะ แบบถูกกว่าใน Steam แบบ สี่ห้า เท่าได้มั้ง ถ้าใน Steam ราคาเต็มมันก็เจ็ดร้อยอ่ะ ถ้าแบบลดราคาก็สามร้อยก็ถือว่าแพงอยู่ดีนะครับ แต่ผมมีวิธีมาซื้อแบบไม่ต้องเสียเงินหลักร้อยนะครับ หลักสิบเท่านั้นนะครับ ไม่ถึงหนึ่งร้อยอ่ะ ประมาณ แปดสิบเก้าบาทนะครับ ยังไม่ถึงเก้าสิบบาทเลยครับ ถือว่าแบบถูกมากนะครับ ถ้าเทียบกับใน Steam นะครับ และที่สำคัญคือยังสามารถเล่นได้เหมือนกันทุกอย่างเลยครับ ทั้งออฟไลน์ ออนไลน์ หรือว่าจะเป็น FiveM นะครับ สามารถเล่นได้เหมือนเกมแท้ทุกอย่างเลยครับ เพราะมันก็เกมแท้เหมือนกันครับ แค่มันแยกแพลตฟอร์มกันนะครับ ระหว่าง Steam กับ Rockstar นะครับ Rockstar ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะ เป็นเกม Rockstar นะครับ ลืมบอก อันนี้ก็จะเป็นของ Steam นะครับ ของ Rockstar มันก็จะถูกกว่านะ ผมก็จะมาสอนซื้อกันเลยนะครับผม ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูกันเลย ก็ขั้นแรกนะครับ ให้ทุกคนเข้าเว็บผมมาเลยนะครับ ผมขายเองนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บผมไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ เราจะเห็นคำว่า gtav ของ Rockstar เล่น FiveM ได้ อันนี้นะครับก็จะราคา แปดสิบเก้า บาทนะครับ อ่านรายละเอียดก่อนซื้อทุกครั้งนะครับ นี่นะ อ่านให้เรียบร้อยนะครับ จะได้ไม่ติดปัญหาตรงไหนนะ แล้วก็ยังมีเกม Red Dead ทู ด้วยนะครับ นี่นะครับ สำหรับคนที่อยากจะลองเล่นนะครับ ก็ราคา ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ เพราะว่าแบบคนไม่ค่อยเล่นกันนะ พื้นที่มันใช้เยอะแล้วมันก็กินสเปค แต่ว่าภาพสวยนะ ก็ลองไปเล่นกันได้นะครับ อันนี้ก็เป็นไนโตด้วยนะครับ สำหรับคนที่ไม่เคยใช้ไนโตนะครับ ราคา ห้าสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ได้ สาม เดือน สอง เม็ดบูทนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาซื้อเกม จี ที เอ ให้ดูกันเลย ขั้นแรกก่อนจะซื้อนะ ให้ทุกคนมาที่หน้าเติมเงินกันก่อนนะครับ พอมาหน้าเติมเงินแล้วนะครับ ให้ทุกคนสร้างซองของขวัญนะครับ ใน Wallet นะครับ สร้างมา แล้วก็เอาลิงก์ซองมาใส่ได้เลยนะครับ นี่นะครับ หน้าตาลิงก์ซองมันก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นไหม ให้เรา Copy มาวางได้เลยนะครับ แล้วก็กดยืนยันการเติมได้เลยนะครับ กดปุ๊บก็คือเข้าปั๊บเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้คือผมใช้ไปแล้วไง ลิงก์นี้ ก็เลยเติมไม่ได้นะครับ แต่ว่าคนดูมาใส่มันก็จะขึ้นเครดิตเข้านะ พอเครดิตเข้าก็มาดูตรงข้อมูลส่วนตัวนะครับ มันก็จะขึ้นนะว่าเราเหลือ point เท่าไหร่ ตอนนี้ก็เหลือ point ศูนย์นะครับผม โอเค สมมติคนดูเติมเงินอะไรเข้าเรียบร้อยแล้วนะ ตาม ตามราคาที่เราจะซื้ออะเติมมา พอเติมมาเสร็จแล้วก็มากดซื้อได้เลยนะครับ ซื้อตอนนี้เลย แล้วก็เลือกจำนวนไปนะครับ แล้วก็สั่งซื้อนะครับ แล้วก็กดซื้อเลยนะครับ อ่า พอซื้อเลยนะครับ มันก็จะเด้งมาหน้าที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับ หรือใครที่ไม่เด้งก็มากดตรงนี้นะครับ ตรงโปรไฟล์แล้วก็การสั่งซื้อนะครับ แล้วก็มาที่ประวัติการสั่งซื้อเลยนะครับ นี่นะครับ มันก็จะขึ้นรหัสให้นะว่าเราเคยซื้ออันไหนไปนะ แล้วก็มาดูวันที่ด้วยนะครับ รหัสพวกนี้ก็ไม่ต้องไปใส่นะครับ มันเข้าไม่ได้แล้วนะ อันนี้ก็เปิดให้ดูได้เลยนะ อันนี้ผมซื้อนานแล้วนะ ก็สมมติรหัสมันขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหม ก็ให้เรามาคุมตรงนี้นะครับ นี่นะ แต่คุมนี่ผมต้องขอเตือนนะว่าอย่าเว้นวรรคนะ มันจะแบบเนี่ยเว้นวรรคหน้าเว้นวรรคหลังอะไรพวกเนี้ย มันจะมีปัญหาบ่อยนะครับ เดี๋ยวผมไปใส่ให้ดูใน Rockstar เลย พอเราซื้อรหัสเสร็จแล้วนะ ให้เราเข้า Rockstar Game Launcher เลย นี่นะครับ หน้า Rockstar Game Launcher ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่ยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ด้านล่าง description นะครับ ส่วนหน้าอีเมลกับ password แล้วก็เอารหัสกับอีเมลที่ซื้อมาได้เลยนะครับ เอามาใส่ได้เลย สมมตินี่นะ ผมเอารหัสมาคุมดำแค่ตรงนี้นะครับ แค่เฉพาะอักษรนะ อย่าเกินนะ ถ้าเกินมันไม่ได้นะ แล้วกด copy เลย แล้วก็คุมดำอันนี้นะครับ นี่นะ ให้มันตรงนะ แล้วก็กดเอามาวางนะครับ ดูก่อนว่าถูกไหม แล้วก็กด sign in เลยนะครับ น่าจะเข้าไม่ได้ นี่นะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ ก็คือรหัสผิดนะ แต่ไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่าผมเอารหัสเก่ามา มันก็เข้าไม่ได้นะ เดี๋ยวผมจะเอารหัสเกมจริงๆมาใส่ให้ดูนะ อันนี้มันเป็นรหัสที่แบบใช้แล้วไง มันก็เลยเข้าไม่ได้ เดี๋ยวผมเอารหัสจากเว็บผมก่อน อ่า ตอนนี้ผมก็ได้รหัสจริงมาแล้วนะครับ แต่แต่ผมจะขอเซ็นเซอร์ไว้นะ เดี๋ยวพวกแอบไปเล่นนะ แล้วก็กด sign in ได้เลยนะผม อ่า ถ้าขึ้นแบบนี้นะ บางคนก็อาจจะมาทักท้วงผมในดิสในเฟซอะไรผมก็หลับผมก็นอนอยู่นะ บางคนก็ฝัดแบบจุดมารัวๆ โอ้โห แม่งเช็ดเด้งติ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 ้งนะ ไม่ต้อง ไม่ต้องร้อนรนนะครับ ก็ให้ทุกคนมาที่หน้าเว็บผมนะ เนี่ย ตอนประวัติการซื้ออ่ะ ก่อนจะซื้ออ่ะ เนี่ย เลยผมบอกให้ทุกคนอ่านก่อนซื้อไง เพราะมันจะติดปัญหาตรงนี้กัน ก็มากดตรงรายละเอียดสินค้านะครับผม แล้วก็เห็นไหม เว็บเอารหัสสองชั้นนะครับ ผมเขียนไว้บรรทัดบนสุดเลย เนี่ย มันจะเป็นเว็บพนี้นะครับ ก็ให้เราเนี่ย copy แล้วไปวางในเบราว์เซอร์นะ เนี่ย มันก็จะเด้งมาหน้าเว็บเมลแบบนี้นะครับ ก็ให้เราใส่รหัสกับ password ที่เราได้มาเลยนะครับ โอเคครับ พอเราใส่รหัสกับ password เข้ามานะครับ ในเว็บที่ผมให้ไปหน้าการสั่งซื้อนะครับ ก็คือหน้านี้นะ มันก็จะหน้าเว็บเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่รหัส password มานะครับ เห็นไหม ให้เรามาดูอันบนสุดเลยนะ มันจะเขียนว่าอีเมล เนี่ย โค้ดเนี่ย มันเป็นโค้ดยืนยันอะ ให้เรามาคุมตรงนี้นะ มันจะเป็นตัวเลขนะ แล้วก็ไปใส่ใน Rockstar ของเราได้เลยนะครับ ปั๊บ อ่า แค่นี้เลยนะครับ แค่นี้เราก็จะเข้ารหัสเกม gtav แท้ได้แล้วนะครับ แบบราคาโคตรจะถูกกับแบบไม่ถึงหนึ่งร้อยอ่ะ ถูกเกิน และได้เกมแท้ด้วยนะ เล่น FiveM เล่น gtav ได้นะครับ ออฟไลน์ ออนไลน์นะ บาง บางทีอาจจะได้เกมอื่นแถมไปด้วยนะ พวก Red Dead ทู นะ มาอยู่ตรงนี้นะ พวก จี ที เอ สาม จี ที เอ สี่ อะ บางคนแม่งได้แบบทุกเกมมารวมกันอะ โคตรคุ้มอะ ผมเจออยู่คนหนึ่ง แต่ถ้าใครขึ้นแบบนี้นะ Play on Steam ก็ไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่าเรามี Steam อยู่ในเครื่องนะครับ ผมมีเกมอยู่ใน Steam ไง มันก็เลยขึ้นแบบนี้ แต่ถ้าใครไม่มีเกมใน Steam แล้วขึ้นแบบนี้ก็ให้เราลบ Steam ออกนะครับ หรือ Play on Epic ก็ลบ Epic ออกนะครับ แค่นี้เราก็จะโหลดเกมได้แล้วแล้วนะครับ เออ และที่สำคัญจะไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Discord ของผมนะครับ เอาไว้ contact ต่างๆนะ นี่นะ ก็จะเป็น Discord KAKAHO Shop ลิงก์ Disc ก็อยู่ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ มีอะไรก็ทักผมได้นะครับคนนี้นะ มีสินค้ามีปัญหาหรือว่าอะไรก็ทักผมมาเลยนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมเคมทักมา ถ้าผมไม่ได้ตอบก็อาจจะหลับหรือว่าอาจจะไม่ว่างนะ ไม่ต้องกลัวโกงนะครับ แต่แค่อาจจะตอบช้าในบางทีอะไรแบบนี้นะครับผม นี่นะครับหน้าเว็บผมก็ประมาณนี้นะครับนี่นะ ช่อง contact ต่างๆก็ประมาณนี้นะครับ เผื่อสินค้ามีปัญหาหรือว่าต้องการจะติดต่อนะครับ สปองทรงสปอนเซอร์ เอ้ย สปอน ไม่ใช่สปอง ก็ทักมาได้นะครับ โปรโมทปลดแบนเซิร์ฟอะไร แต่เซิร์ฟผมไม่ค่อยรับนะ เพราะว่าแบบเซิร์ฟมันเยอะแล้วอะ แล้วก็มาตรงนี้นะ ติดต่อนะครับ หรือว่าใครขี้เกียจพิมพ์ก็มากดตรงนี้ได้เลยนะครับ คำว่าติดต่อแล้วนะ กดไปมันก็จะเด้งเข้าหน้า Discord ผมเลยนะ เป็นไง โธ่ พร้อม support นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับร้านผมก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ สำหรับการซื้อเกม gtav Red Dead Nitro นึกถึง KAKAHO Shop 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 ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ผมไปละ ฝากมาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ วัยรุ่นสร้างตัวไปละ จุ๊บจุ๊บ